สวัสดีค่ะทุกๆคน ช่วงสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงจะดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยความระมัดระวังนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ อีกครั้งหนึ่งให้กับทุกๆคนนะคะ ให้ผ่านพ้นกับสถานการณ์โควิด -19 ของเราไปค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ knowsci by Miss หมูค่ะ สาระความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะคะ วันนี้ค่ะ หมูก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปพบค่ะว่าสมุนไพรนะคะในบ้านของเราเองนะคะ ที่สามารถปลูกได้จะเป็นประโยชน์กับตัวเราได้อย่างไรนะคะ ในการดำรงชีวิตณเวลานี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนนะคะที่เราพบค่ะ จากในภาพนี้ก็จะเป็นต้นตะไคร้นะคะ แล้วก็จะเป็นใบแมงลักค่ะ ที่เราสามารถปลูกได้ในบ้านของเรานะคะ ต่อมาก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ ตัวนี้ มาอีกค่ะอีกต้นหนึ่งก็จะเป็น ว่านหางจระเข้นะคะ เป็นต้นฟ้าทลายโจร ค่ะทุกคนหลังจากที่หมูได้พาไปชมนะคะ สวนหย่อมเล็กๆนะคะ ที่บ้านหมูเองได้มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้นะคะ ก็มีด้วยกันหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะมีแค่เป็นบางส่วนนะที่หมูนะคะได้มีการหยิบยกขึ้นมาให้ทุกคนนะคะ ได้มารับชมกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งในทั่วไปนะคะ ก็อยากจะเน้นย้ำแล้วก็แนะนำบางส่วนนะคะ ในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวของบ้านเรานะคะทำได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรที่เกินกำลังของเรานะคะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะเน้นปลูกนะคะ ในสิ่งที่เราสามารถนำเอามาใช้ในการประกอบอาหารเป็นหลักค่ะ ซึ่งพืชสมุนไพรดังกล่าวนี้นะคะ ที่ทุกๆคนนะคะได้เห็นไปก็จะเป็นแค่บางส่วนหนึ่งสามารถที่จะนำเอามาประกอบอาหารค่ะ และเราก็จะสามารถนำไปเป็นตัวยานะคะ ในเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะรักษาอาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไข้หวัด หรือแม้แต่อาการเบื้องต้นในเรื่องของระบบทางเดินหายใจของเราเองด้วยกันนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าแต่ละตัวนะคะที่บ้านของมิสหมูมีนะคะ จะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามในแต่ละตัวเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือต้นตะไคร้นั่นเองค่ะ ดังนั้นต้นตะไคร้นะคะ ถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ หรือพืชสมุนไพรที่เราสามารถนำเอามาใช้ได้ทุกส่วนเลย ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถที่จะใช้นะคะส่วนต่างๆของต้นตะไคร้ได้เกือบจะทุกส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบสดนะคะ ส่วนของราก และก็ส่วนของหัวตะไคร้หรือในส่วนของลำต้นนะคะ ดังนั้นในแต่ละส่วนนี้นะคะ ก็จะสามารถนำเอามาบรรเทาอาการแก้หวัดนะคะ อาการไอ หรือรวมถึงเกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาอาการไข้นะคะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นจากในส่วนที่เรานำเอาส่วนของที่เป็นต้นตะไคร้ทั้งหมดนะคะนำเอามาต้มเนาะหรือนำเอามาที่จะทำให้เกิดในเรื่องของตัวที่เป็นการระเหยขึ้นมานะคะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำเอาส่วนที่เป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ ในใบตะไคร้เนี่ยสามารถเอามาบรรเทาแก้ปวดได้นะคะ ช่วยในการปวดอาการศีรษะของเราได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ในส่วนใบนี้ก็ยังมีความสำคัญนะคะ ที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการรักษานะคะ ในภาวะความดันโลหิตสูงค่ะและนั้นนะคะ เมื่อทราบแบบนี้แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่สำคัญนะคะ ที่สามารถปลูกได้นะคะ ในพืชผักสวนครัวในบ้านของเราค่ะ ค่ะ และสำหรับนะคะพืชสมุนไพรนะคะ ในตัวต่อไปก็คือต้นมะกรูดนะคะ หรือใบมะกรูดของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณประโยชน์นะคะที่เราสามารถพบได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เรานำมาใช้นะคะ ในการประกอบอาหารนะคะ ส่วนหนึ่งที่เป็นในส่วนของใบนะคะ แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับผลมะกรูดด้วยนะคะ รวมถึงเกี่ยวกับน้ำมันนะคะ ที่ได้จากผิวของมะกรูดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นในมะกรูดค่ะ ก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ ที่สามารถช่วยส่งเสริมในเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะ สามารถที่จะนำเอาส่วนประกอบนะคะ ที่ได้จากสารสกัดต่างๆค่ะนำมาใช้ในเรื่องของการแก้เสมหะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำเอาน้ำมันหอมระเหยนี้นะคะ มาช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายเนาะ คลายความเครียดต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงเอามาเป็นส่วนหนึ่งของแชมพูด้วยนะคะทำให้ผมของเรานะคะ แล้วก็หนังศีรษะของเราเนี่ยมีความแข็งแรง แล้วก็ดกดำเนาะนะคะ ดังนั้นประกอบกับค่ะในเรื่องของการเป็นยาบำรุงหัวใจนะคะ แก้ในเรื่องของอาการไอนะคะ หรือแม้แต่นำไปเป็นส่วนหนึ่งเนาะในเรื่องของการแก้วิงเวียนศีรษะนะคะ หน้ามืดตาลายต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็สามารถที่จะเป็นอีกส่วนที่สำคัญในเรื่องของการฟอกโลหิตนะคะ หรือฟื้นฟูในเรื่องของเม็ดเลือดที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ พืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือต้นแมงลักนะคะ หรือหลักๆที่เราจะนำเอามาใช้นั่นก็คือใบแมงลักนั่นเองนะคะ ดังนั้นส่วนใหญ่ค่ะ เราก็จะนำมาเอาประกอบนะคะ ในเรื่องของการทำอาหารนะ ในเรื่องของการเป็นแกงนะคะ เป็นต้มหรือเป็นซุปต่างๆค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะนำเอาใบแมงลักนะคะ มาต้มดื่มกับน้ำได้ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้นะคะ หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารของเราได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นหลักๆนะคะ ประโยชน์ที่เรานำเอาไปปรุงอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการช่วยในการขับเหงื่อนะคะ ขับลมในลำไส้ แก้วิงเวียน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ นั่นแหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถนำเอาประโยชน์ส่วนนี้นะคะมาใช้ได้ ดังนั้นใครที่นำเอาไปเป็นส่วนประกอบของอาหารนะคะ ก็อย่าลืมนะคะที่จะได้รับเนาะในเรื่องของน้ำซุป แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับใบแมงลักที่เรานำเอาไปต้มนะคะในน้ำยังให้สารเบต้าแคโรทีนแล้วก็แคลเซียมค่ะ ซึ่งทั้งสองสารนี้นะคะ มีประโยชน์ในแง่ของกระดูกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างต่างๆในร่างกายที่มีความสำคัญด้วยนะคะ ดังนั้น ทุกๆคนเนาะในเรื่องของการนำเอาไปต้มในน้ำก็ตาม หรือนำเอาไปประกอบนะคะ ในอาหารก็ตาม ก็จะเป็นประโยชน์อีกส่วนหนึ่งที่ดีเลยค่ะ สำหรับสมุนไพรตัวต่อไปนะคะ ที่ในบ้านของมิสหมูมีนะคะ ก็จะเป็นว่านหางจระเข้ค่ะ ดังนั้นหลักๆนะคะ สิ่งที่สำคัญของการปลูกว่านหางจระเข้แล้วเรานำมาใช้ประโยชน์นะคะ นั่นก็คือวุ้นนะคะ ภายในของต้นว่านหางจระเข้ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการนำมาใช้ในเรื่องของการสมานแผลนะคะ หรือการห้ามเลือด หรือแม้แต่เราจะนำมานะคะ ในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการติดเชื้อหรือการอักเสบต่างๆนะคะ ที่สามารถที่จะไปกระตุ้นเนื้อเยื่อเซลล์ต่างๆเนาะที่อาจจะได้รับนะคะอุบัติเหตุหรือเอาไปรักษาแผลนะคะ ในกรณีที่เกิดจากไฟไหม้นะคะ น้ำร้อนลวกเนาะหรือเกิดจากการฉายรังสีต่างๆ ที่ได้รับความร้อนนะคะ หรือนอกจากนั้นค่ะ เราก็สามารถที่จะนำเอาวุ้นนี้เนาะไปใช้แก้พิษแมงกระพรุนนะคะ บรรเทาอาการเนาะในเบื้องต้นนะคะ ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ อีกทั้งอย่างที่บอกไปนะคะสรรพคุณทางยาของว่านหางจระเข้ค่ะ ยังช่วยในเรื่องของการประสานกระดูกและก็บำรุงนะคะ ในส่วนของกระดูกด้วย ดังนั้นง่ายๆค่ะ เราสามารถนะคะนำเอาส่วนนี้นะคะมาปอกเปลือกเนาะล้างเมือกนะคะให้หมดเนาะแล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็สามารถที่จะนำเอาไปต้มนะคะกับน้ำเพื่อใช้เป็นยาระบาย ยาแก้ไอหรือยาแก้เจ็บคอด้วยนะคะซึ่งส่วนใหญ่นักเรียน เราส่วนใหญ่เนาะหรือแม้แต่คนทั่วไปก็สามารถที่จะ ทำได้นะคะ หรือนำมาต้มได้ก็จะสามารถเป็นเครื่องดื่มนะคะ เพื่อสุขภาพ แล้วก็เป็นการควบคุมระดับน้ำตาลของผู้ป่วยนะคะ ที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์ของเป็นโรคเบาหวานได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะคะ เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้ณตอนนี้ค่ะ และสมุนไพรตัวสุดท้ายนะคะที่บ้านมิสหมูนะคะ ได้มีการปลูกขึ้นนะคะ ก็คือฟ้าทลายโจรนั่นเองค่ะ ซึ่งณตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่พีคสุดนะคะสำหรับที่เป็น material หนึ่งหรือตัวต้นประกอบหนึ่งนะคะ ที่สามารถนำไปแปรรูปนะคะ ออกมาเป็นยานะคะ ที่เป็นแคปซูลเนาะที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะโควิด-19 นะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่ส่วนใหญ่ได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่าสรรพคุณของฟ้าทลายโจรนะคะ ก็สามารถที่จะลดอาการไข้หวัดทั่วไปนะคะ หรือสามารถที่จะนำเอามาใช้นะคะสำหรับในโรคไวรัสนะคะโควิด-19 ของเรา ดังนั้นอาการที่เกิดจากเป็นการเป็นไข้หวัดต่างๆ เราก็สามารถที่จะใช้ส่วนของฟ้าทลายโจรนี้นะคะ ดังนั้นก็สามารถที่จะลดอาการไข้นะคะ ระงับการอักเสบจากการไอนะคะ การติดเชื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของหลอดลมอักเสบนะคะ การขับเสมหะ หรือแม้แต่สามารถที่จะนำไปในเรื่องของการแก้ติดเชื้อนะคะ ในเรื่องของอาการปวดท้องนะคะ อาการท้องเสียหรือเกิดจากการติดเชื้อบิดต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แต่หลักที่สำคัญค่ะ ณ ตอนนี้อย่างที่บอกไปเราอาจจะไม่สามารถที่จะนำไปแปรรูปเนาะ อัดเม็ดเป็น ที่เป็นแบบว่า เป็นแคปซูลถูกไหมคะ ดังนั้นส่วนของหลักที่สำคัญก็คือใบสดนี่แหละค่ะ ที่เราสามารถนะคะนำเอามาต้มถูกไหมคะในเบื้องต้นเนี่ยนะคะนำเอามาต้มกับน้ำถูกไหมคะแล้วก็มีการดื่มที่เกิดขึ้นดังนั้น อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถเป็นประโยชน์ที่สำคัญนะคะยังไงก็ขอเพิ่มเติมในส่วนที่อาจจะเป็น ลักษณะของการนำเอามาใช้ที่เป็นในส่วนของสำเร็จรูปนะคะก็ต้องดูด้วยว่าเป็นของจริงที่ได้มาจากสมุนไพรเนาะจากฟ้าทลายโจรเนี่ยนะคะที่เป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะในท้องตลาดของเราเนาะ ซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะมีการผลิตนะคะมากขึ้นก็อาจจะไปเจอกลุ่มมิจฉาชีพนะคะที่อาจจะมีการสกัดออกมาในแคปซูลในรูปของที่เป็นแบบว่าตัวยาปลอมก็จะทำให้อาการของคนไข้หรือเราต้องการที่จะนำมารักษาอาการลดไข้บรรเทาอาการไอการติดเชื้อนะคะในส่วนของตัวปอดต่างๆพวกนี้เนาะก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อหรือรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของคุณประโยชน์ของฟ้าทลายโจรค่ะ ค่ะและท้ายสุดนี้นะคะยังไงก็เชื่อมั่นว่านะคะในแต่ละบ้านเนาะอย่างน้อยๆนะคะเราก็ควรที่จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็จะเน้นไปในเรื่องของพืชสมุนไพรเป็นหลักนะคะที่จะสามารถนำมาใช้ได้จริงนำมาใช้ในการประกอบอาหารรวมถึงสามารถเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะคะในเชิงของฤทธิ์ทางยาที่จะสามารถช่วยป้องกันนะคะในเรื่องของเชื้อหวัดต่างๆแล้วก็อาการต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากในสถานการณ์นะคะโควิด -19 ของเราณตอนนี้ค่ะยังไงนะคะบางบ้านถ้าไม่สะดวกในการที่จะปลูกพืชผักสวนครัวอย่างไรนะคะก็อย่าลืมว่าบางครั้งเราอาจจะไปจับจ่ายนะคะในเรื่องของตลาดก็อย่าลืมซื้อนะคะสำหรับพืชผักสมุนไพรเหล่านี้นะคะติดไว้ตามบ้านของเราก็จะสามารถเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้แบบมีการติดเชื้อเนาะก็ต้องมีการดูแลสุขภาพของเรานะคะในการที่จะมีการดื่มเป็นน้ำสมุนไพรนะคะหรือนำเอาไปประกอบอาหารเป็นในเชิงของน้ำซุปนะคะหรือเป็นในส่วนต่างๆที่เราสามารถที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะมีความแข็งแรงเนาะเพิ่มเติมมากขึ้นเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ดูแลรักษานะคะในร่างกายของเราซึ่งในท้ายสุดนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเล็กน้อยเนาะในบางส่วนที่จะสามารถนำความรู้ความเข้าใจนะคะสำหรับคนที่มีความสนใจในเรื่องของพืชสมุนไพรต่างๆนะคะที่เราสามารถมีได้แล้วก็ปลูกได้ที่บ้านของเรานะคะยังไงก็อย่าลืมรักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะยังไงวันนี้ knowsci by Miss หมูนะคะก็จบลงแล้วแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะจะเป็นหัวข้อดีๆสำหรับความรู้วิทยาศาสตร์อะไรนั้นก็สามารถไปติดตามได้ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีค่ะ